สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับอ่านเข้าเส้นกันเหมือนเคยนะคะ วันนี้มากับเล่มนี้เลยค่ะ คุณจะเริ่มเมื่อไหร่ถ้าไม่ใช่วันนี้ เขียนโดยจอห์นเมสันค่ะ แปลโดยภัทราวรรณประเสริฐสุดค่ะ จากสำนักพิมพ์ Change Plus นะคะ ถ้าพูดถึงจอห์นเมสันค่ะ นักอ่านหลายท่านรู้จักกันเป็นอย่างดีค่ะว่าเขาคือนักเขียนหนังสือขายดีที่มียอดขายรวมกันกว่า สอง ล้านเล่มทั่วโลกนะคะ แล้วก็แปลเป็นภาษาต่างๆไปกว่า สามสิบแปด ภาษาทั่วโลกเช่นกัน นอกจากนี้ค่ะ เขาก็ยังเป็นนักพูดระดับโลกค่ะ ที่สามารถสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้คนในหลากหลายวงการอย่างมากมายนะคะ เราอาจจะเคยได้ยินประโยคที่ว่าความแตกต่างระหว่างคนที่ประสบความสำเร็จกับคนที่ล้มเหลวเนี่ย มันก็คือความอึดความอดทน ซึ่งมันก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่ถูกต้องละค่ะ แต่สำหรับหนังสือเล่มนี้นะคะ คุณจะเริ่มเมื่อไหร่ถ้าไม่ใช่วันนี้ จอห์นเมสันเขาบอกเอาไว้อีกแบบหนึ่งค่ะว่า ความแตกต่างระหว่างคนที่ประสบความสำเร็จกับคนที่ล้มเหลว อยู่ที่ใครตั้งคำถามชีวิตได้ดีกว่ากันค่ะ ใครได้ฟังก็เห็นด้วยอย่างเต็มๆเลยนะคะ แต่ปัญหามันอยู่ที่ว่า แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าเราควรตั้งคำถามอะไรแบบไหนหรือยังไงให้กับตัวเองนะคะ ในเล่มนี้ค่ะ จอห์นเมสันเขาได้รวบรวมคำถามคำตอบ สี่สิบ ข้อนะคะ เพื่อให้เราได้ใช้เป็นแนวทางเพื่อการนำความสำเร็จมาสู่ชีวิต แล้วก็ก้าวไปถึงจุดหมายอย่างที่ใจเราต้องการค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างคำถามและคำตอบในเล่มนี้กันนะคะ ข้อแรกค่ะ คุณรู้สึกทึ่งตัวเองครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ เชื่อว่าเราทุกคนเนี่ยมีภาวะทึ่งกับความสามารถของตัวเองกันทั้งนั้นนะคะ แต่จอห์นเมสันบอกว่าอย่าได้จำกัดตัวเองอยู่แค่ตรงนั้น เพราะเราทุกคนเนี่ยยังสามารถก้าวไกลไปกว่านั้นได้ค่ะ ให้เราเนี่ยทลายขีดจำกัดของตัวเอง และอย่ารีรอที่จะพิสูจน์ความจริงข้อนี้ค่ะ ข้อที่สองคนห้าคนที่เราใช้เวลาอยู่ด้วยมากที่สุดเนี่ยช่วยให้เราก้าวหน้าหรือฉุดรั้งเราไว้ คำถามนี้นะคะ เราตอบตัวเองได้หรือเปล่าว่าเพื่อนของเราเนี่ยเป็นใครบ้าง เรื่องนี้มีความสำคัญตรงที่ว่าเราจะเป็นแบบคนที่เราคบหาอยู่ด้วยทั้งเรื่องที่ดีและเรื่องที่ไม่ดี ดังนั้นให้เราเลือกคบคนอย่างระมัดระวังค่ะ เพื่อประโยชน์และความสุขในชีวิตของเราเองค่ะ ข้อที่สาม ถ้าไม่เป็นตัวของตัวเอง แล้วเราจะเป็นใคร ทำไมเราต้องตั้งคำถามนี้กับตัวเอง นั่นก็เพราะว่าเมื่อไหร่ที่เราบีบบังคับตัวเองให้เข้ากับทุกคน ไม่นานตัวตนของเรามันก็จะจางหายไปค่ะ แล้วถ้าเราไม่วางแผนให้กับชีวิตเราเองนะคะ เราก็จะกลายเป็นแค่ส่วนหนึ่งของแผนชีวิตคนอื่น และอีกเหตุผลหนึ่งก็คือ การลอกเลียนแบบชีวิตผู้อื่น มันเป็นการกำจัดศักยภาพของตัวเราเองค่ะ ข้อที่สี่ รู้สึกว่าวันนี้ต่างจากเมื่อวานหรือเปล่า คำถามนี้มันมีประเด็นแฝงก็คือว่าคนเราเนี่ยมักจะกลัวการเปลี่ยนแปลง แต่ถ้าเราอยากจะก้าวเดินไปข้างหน้านะคะ เราก็ต้องยอมให้การเปลี่ยนแปลงเนี่ยมาเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเราค่ะ ข้อที่ห้า มีที่ว่างในใจเผื่อให้คนที่ไม่อยากเห็นคุณประสบความสำเร็จไหมอ่า ข้อนี้นะคะเป็นคำถามเพื่อให้เราได้เรียนรู้ว่าเราควรตอบสนองอย่างไรกับคำวิพากษ์วิจารณ์ แต่สิ่งหนึ่งที่เมสันเขาบอกก็คือคำวิจารณ์ใดๆอาจไม่ใช่สิ่งที่เราเป็น หรือสิ่งที่เรากำลังพยายามทำให้สำเร็จ ดังนั้นถ้าเราอยากประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะ เราต้องเอาชนะคนที่พยายามจะฉุดรั้งทำลายเราให้ได้ค่ะ นี่แค่ตัวอย่างคำถามนะคะ อ่านไปก็ตอบตัวเองไปด้วยค่ะ มันจะได้อรรถรสมากขึ้นนะคะ เล่มนี้บอกเลยค่ะว่ารูปร่างหน้าตาน่ารักไซส์มินิเล่มกระทัดรัด ถือเบาสบายได้เพียงมือเดียวค่ะ อ่านได้เรื่อยๆนะคะ เพราะว่าแต่ละเรื่องเนี่ยจบได้ภายใน สองถึงสาม หน้าเท่านั้นค่ะจอห์นเมสันบอกไว้ตั้งแต่ต้นเล่มเลยนะคะว่าการที่เราได้มายืนอยู่ณจุดที่เราอยู่ตอนนี้ก็เพราะคำถามที่เราคอยถามตัวเองมาตลอดนั่นเอง แต่ถ้าเรารู้สึกว่าจุดที่เรายืนอยู่ตอนนี้มันยังไม่ใช่สิ่งที่เราต้องการ ยังไม่ใช่ความสำเร็จ คำถามจากเล่มนี้ล่ะค่ะ มันจะช่วยให้เราค้นพบความลับแห่งความสำเร็จ ซึ่งก็ไม่ได้ยุ่งยากซับซ้อนนะคะ เพราะว่ามันซ่อนอยู่ในชีวิตประจำวันของเรานั่นเองค่ะ มาคว้าโอกาสของวันนี้และทุกๆวันด้วยการรู้จักตั้งคำถามที่ถูกต้องและทรงพลังให้กับตัวเองกันดีกว่าค่ะ วันนี้หมดเวลาของอ่านเข้าเส้นแล้วต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ